เอาแล้วนะครับผมยินดีต้อนรับ เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคอนเมคสเตอร์นะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เนี่ยผมก็พาด้าน มันชื่อว่าด้านอะไรวะ ด้านไอ อะไรวะ แป๊บหนึ่งครับวันนี้ไม่ได้จะมาเล่น ด้านเลยครับ เพราะว่าผมพาเมียนคลังอาวุธแล้ว เนี่ยผมพาด่านนี้มาลงกำจัดน้ำเสียครับโรงงานกำจัดน้ำเสีย แล้วก็ได้พิงกี้มาในด่านบอสด่านสุดท้ายนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดกัชชา หนึ่งตัวครับผม อุ้ยมันจะอะไรนักหนาเนี่ย ครับผม จริงๆแล้วผมเปิดกล่องซานต้านะครับผมได้อิคาริชินจิมาแล้วนะครับ เปิดกล่องซานต้านะครับผม ซึ่งช่วงนี้มีอีเวนต์ครับ แล้วผมก็ไปซื้อบาวมา แล้วก็ไปซื้อนาวิกโยธินมูนมาเนี่ยใกล้อัพไปมาเนี่ยโอ้โห เนี่ยแค่เก็บไอ้แร่ VIP PVP เนี่ย อีกแค่ 5,700นะ แล้วก็ผม อัพไอ้ตัวนี้เต็มนะผมเลื่อนระดับได้เลย ผมเลื่อนระดับได้เลย มีสมอเลย ครับผม ของขวัญอะไรเนี่ย จากทีมเรนเจอร์ อ้าวเป็นการแบตจะหมดโอ้ย เข้าไหมโอเคเข้า ผมเราก็ไปกัดชาเลยย่ารีรอ มันมีอีเวนต์ใหม่มาครับ comeback ครับ เรดอะไรวะเรดดูบาวกับไออะไรไม่รู้เควิน แต่ผมจะมาเปิด legend 5 ถึง 8 ดาวเป็นเกต ขอเธอขอให้ได้เลย รู้จักไหมครับ จะไม่กดนะครับผมนี่ก็เป็นการสุ่มกัญชาออก YouTube ครั้งแรกของผมครับ ได้ตัวอะไรดีๆเถอะ ครับผม ก็นะครับผมเก็บเพชรมาหลายรอบก็สุ่มไปแล้วครับลืมถ่ายครับ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับได้โลพิซิตี้โอ้ยมันเก็บได้ตามด่านสเต็ปพิเศษไม่ใช่หวะ โอ้ยจะบ้าตาย เอายังไม่รีเว้ย เดี๋ยวผมลองไป VIP เล่นดูก่อน บันทึกไม่มาเลย ไหนมาดิ ไอพวกนี้ผมจะไม่เล่นนะครับ ไอพวก super master 52เนี่ย25อะไรพวกนี้ผมเล่นนะครับ ถ้าเกิดเป็น master ประมาณ15 10 15เนี่ยผมขอเล่นนะครับ พอเล่นด้วยได้ การต่อสู้ ตัวอะไร โอ้โห อู้หู เปลี่ยนตัวได้บ่ โอ้หนักกว่าเก่า อือหือเบาลงหน่อยแต่มัน เฮ้ยหนักกว่าเก่า เอ้ยอันนี้ได้เว้ยอันนี้ได้เว้ย เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย นี่เก็บมาได้5,700มันจะส่งอะไรนักหนาวะ อ๋อโอเคอันนี้ส่งได้อันนี้ส่งได้แล้วแต่ โอเคไปเลยบาว โอ้โหมาถึงใช้พลังอำมหิตก่อนเลย โหมี บาวตัวนี้เอ้ยแซนตัวนี้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ยเดี๋ยวได้ใจเย็นได้เฮ้ยอัพแรกก่อนแล้วกัน โอ้ยจะไหวไหมเนี่ยจะไหวไหมเนี่ยจะไหวไหมเนี่ยโอ้โหอือหือ meteor ดีลงเลยดีเลย โอ้ยอมตะ ไปเลย แอดมิสตรัล แล้วก็ตามด้วยฟรีด ลงมาเลยตัว buff 3ตัวไอ้เหี้ย จะรวดไป มาเลย ทีมผมส่วนใหญ่จะเน้น buff นะที่เอ้ยมัน โอ้โห เมเทโอ โอ้โหไม่ตายเว้ย เจอเพลิงอัคคีไปหน่อยเป็นไง เออเอาดิเอาดิ เอาดิมันก็ไม่เหลือของอันนี้ เออมาดิมาดิมาสู้กันแฟร์ มาเลยมาแฟร์เอาดิเออเปลี่ยนเป็นทีม B อ่ะทีม A เอานะครับแล้วก็ชนะครับโอ้โห ชนะยากมากเลย ผมก็จะเก็บไอ้แร่ arena ไปเรื่อยๆ จะอัพเป็นนาวิกโยธินมูนให้ได้อะยังไงกูก็จะอัพให้ได้อะกูคิดอยู่แค่เนี้ย เฮ้ยเล็ก โอ้โหทอง3เลยเหรอวะ เงินหนึ่ง อยู่เงินหนึ่งเหมือนกันแต่ว่า เลเวลสูงไปสูงไปก่อน อันนี้ซันดับ ถ้าเกิดอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็ได้วะ มาเลยมา น่าจะพอไหว อ๋อก็ตอนนี้ผมออกกิลอยู่ เลยลืมไปเลย จะสู้ไหวไหม ไม่ไหวก็แค่กด stop ออกครับง่ายแค่นี้ ขออนุญาตไว้ตรงนี้ โหนี่มันโจมตีไกลเหลือเกิน Hellfire ภูไฟเลย โอ้ยเยี่ยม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  ใจของผู้ชายนี่มัน ร้ายจังเลยมันช่างอำมหิตเหลือเกิน คือ ผู้นายมันช่างอำมหิตเหลือจริงๆเลยจริงๆรู้ไหมมึงทำเหี้ยอะไรกูไม่รู้ว่ากูจะทำไม เออกูไม่ถูก เออ เออตาไปเลยไป ไปกู เออปาบัฟเข้าไป เออคุณบัฟคุณตีไม่ได้ ล่วงไปแล้ว นะครับผม ใช้สกิลใช้พลังไป เจ้าผู้ชายกู นี่ครับคือ วายุสี นะครับผม ไอ้ที่นี่ถือว่าดีมากนะมันมีไอ้นี่ นะครับผมถือว่าดีนะ วายุที ได้เลย โอ้โหสกิลใช้ไฟเวท แข่งนี้ไม่ใช่ ชนะครับ อยากได้เพชรอารีนาเยอะๆจะเอาไปซื้อมูล โอ้ย ดูนี้มีใครมาตีเปล่า ไม่มีนะ การต่อสู้ ไม่สูงเกิน เปลี่ยน สูงเกินเปลี่ยน สูงเกินเปลี่ยนกูจะจนเพราะเงี้ย สูงเกินเปลี่ยน สูงเกินเปลี่ยน เยี่ยม เยี่ยม กูรอให้มีคนมาตีกูดีกว่า <coughs> เดี๋ยวหน่อยดิ คืนนี้จะมีลูกธนูวิเศษตอนเวลนี้ใช่ไหม6โอเค ผมก็มีตัวน่าสนใจมาเยอะครับ โดยอิคาริชินจินี่โหน่าสนใจมากเลย โหถ้าเกิดกลายเป็นร่างสุดท้ายแล้วหูย ระเบิด N2 เต็มที่อะโห ระเบิดเต็ม ระเบิด M2 พลังคูณ 1,000% นะครับผมทำลายพื้นที่ต่างหาก แล้วก็ลดพลังอีก 50% นะครับผม เนี่ยเหมือนตัวนี้เลยนะ แต่ตัวนี้แค่ลดพลัง 30% เอาดิ skill ไอ้นี่ดีกว่า เกือบเท่าอ่ะ เนี่ยโหอยากอัพนาวิกโยธินให้ได้พลังสมอยักษ์มาก พลังโจมตี 30% ระยะโจมตีแล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักถอยหลังด้วยครับโห เอาตัวนี้มาเติมทีมนะรู้เรื่อง ไปกระเช้าอุปกรณ์กันหน่อย ไหนๆก็กระเช้า ดีๆนะเธอสีดาว ไม้กวาดมินิโอ้โหมินิจริงๆไหม คันธนูพายางโอ้ ต่างหูวิบวับอันนา อย่างน้อยก็ได้2ดาววะ เรนเจอร์มาซุ่มเต็มที่เลย เอาให้ตายกันไปข้างเลยมา แกรนโอ เรนเจอร์นี่ถือว่าดีไซน์ พวกตัวละครออกมาถือว่าไม่ถึงกับดีนะ แต่ว่าภาพมันน่ารักดีนะ บางคนก็คงชอบอะ เบอร์รี่ผ้าคลุม รอบสุดท้ายแล้ว ไม่กด นี้จะได้4ดาวไหม ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่ามันจะได้4ดาวนะ เอ้ยเด็ดมนุษย์ต่างดาว ได้4ดาวเว้ยอย่างน้อยก็มี skill ว่ะ ไหนไหน การโจมตีขั้นรุนแรง รุนแรงจริงไหม รุนแรงจริง ตัวสีดาวนี้ก็ไม่ใช่ว่ามันจะกากนะจริงๆแล้วมันเทพนะ อ๋อใช่กูไม่ได้เข้าร่วมกิว นะผมก็ไม่ถึงกับเทพนะถือว่ากากอยู่นะ ตอนซีซั่นนี้ผมถือว่ากากมาก ก็ไม่มีอะไรจะเล่นแล้วอะ <laughs> ถ้าเกิดเวลาพอนะจะผ่านได้สัก stage หนึ่ง